สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ คลิปนี้ขอ 46 ไลค์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปค่ะ แพทริเซียรู้แล้วสาเหตุปวดแขนเห็นน้องเอลิเซียบนตาชั่งเลขชัดเวอร์ เวลาเดินไวเหมือนโกหกตอนนี้น้องเอลิเซียลูกสาวสุดที่รักของนางเอกแพทริเซียกู๊ดและนักธุรกิจโน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์อายุครบ1 ขวบเต็มหลังผ่านพ้นวันเกิดเมื่อวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมา นอกจากพัฒนาการความน่ารักของน้องเอลิเซียจะเพิ่มขึ้นแล้วพัฒนาการด้านร่างกายก็เติบโตแข็งแรงขึ้นทุกวันเลยล่าสุดแม่แพทริเซียได้อัปเดตภาพลูกสาวนั่งบนตาชั่ง ซึ่งปัจจุบันน้ำหนักตัวอยู่ที่ 9.8 กิโลกรัม คุณแม่เห็นแล้วก็อดแซวไม่ได้ว่า ก็ว่าทำไมอุ้มแล้วปวดแขน